เราสวัสดีครับเรามาอยู่ในรหัสเดิมนะอ่ะ ผมถ่ายคลิปต่อกันเลย แต่คราวนี้ผมไม่เล่นนี่นะ มันมันแพ้ไงผมไม่อยากแพ้ ผมจะมาดู คลิปของ Top เซิร์ฟ นะ Top เซิร์ฟหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เราลองเอานี่ดู อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงครับทุกคน ผมอยากเอาฝั่งซ้ายนะ เรามาดูศึกนี้ดีกว่า ฮะ ทีมเขาเอาโบลอนมาแล้วก็ ทีมเขาแบนแบนแบนอะไรวะผมมันเร็วจริงๆครับผมพากไม่ทัน เฮ้ยจะแว้นทำไมล่ะเฮ้ยเด็กแว้นนี่ไหม โอเค อู้ทีมเขาจัดอย่างนี้เลยนะ อืมทีมเขาก็ จัดได้เรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ทีมเขาไม่ได้เอาคิงมานะผมนะ มาดูกัน โอเค ทีมเขาไม่ได้เอาคิงมา เปิดไปก่อนด้วยอาตอมิกฝั่งเอ่อขวามือนะครับผมนะ ฝั่งสีฟ้านะครับผมนะ ยิงไปก่อนเอ้ยไม่ใช่ยิงเนี่ยปาดไปก่อนนะครับผมนะมันไม่ใช้อาวุธนะเอ้ยมันมันใช้อาวุธนะครับแต่มันไม่ได้ใช้ปืนนะครับผมนะ มาอุ้ยลูกน้องกีกี้ใกล้แตกแล้วโคตรแรง แล้วก็ไล่ฟันบีครับ โอ้โหโคตรแรง ไฟไล่ฟันแถวเดิมด้วย โอเคโอ้โห ระเบิดกีกี้น่าจะแตกครับทุกคนบึ้มไปก่อนเลยหนึ่งที แล้วโบโลดเขายิงติ้วติ้วโอ้สามดาวโอ้โหทำไมเท่ยังวะ แล้วปูแบงค์เขาอาวุธสามดาวอีกครับอือหือโอ้โห โห ผมว่ากีกี้เข้าไประเบิดแน่นอนกีกี้เข้าไประเบิด ระเบิดปั้มโอ้โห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 ทำไมมันขนาดนี้วะ โอ้โห แล้วดวงเขาก็ไต่มาธรรมดา แต่แต่คราวนี้ด้วงฝั่งซ้ายมือหรือฝั่งสีแดงได้ต่อยนะเอ้ากูจะใช้อันติไม่ได้ใช้นะขอเก็บให้ปู่แบงค์นะครับนะ เดี๋ยวเรียกเขาตีมาธรรมดาครับฝั่งขวามือ ไปครับกีริวฝั่งซ้ายมือ จึบจับจึบจับไปก่อนหนึ่งที ให้มีกระหน่ำสีแดงแล้วมาแล้วครับปู่แฟงโอ้โหโคตรแรงโคตรแรง โคตรแรงโคตรตึงโคตรแรงโคตรตึงว่าอันตราย โคตรตีลูกหมดทั้งทีมครับโอ้โห โคตรแรงโคตรตึง โหตึงจริงๆครับอย่างมันอย่างมันอย่างเผ็ดอย่างมันอย่างเผ็ดมันใส่ขนอ ใส่ขนอต้มเบ็ด อะไรอย่างงี้ อย่างเผ็ดอย่างมันอย่างโหดอย่างเถื่อนอย่างเกลือนอย่างกระเลเลยครับผมนะ โห โคตรเดือดครับจะดูแหลกๆนิดหน่อยไม่ว่ากันนะครับนะ คราวนี้อาจจะมีฝั่งขวามือเข้าไปครับเอ้ยอาจจะมีฝั่งซ้ายมือยิงไปก่อน อีกแล้วปาดไปก่อนครับ มาปาดไปติดติโล่นะครับนะ ดูแหลกๆนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ เกียร์ลูกฝั่งขวามือยิงเข้ามาเดี๋ยวผมผมขอพูดอย่างนี้ก่อนไม่พูดขวามือซ้ายมือแล้วพูดทีมสีฟ้าทีมสีแดงนะทีมสีแดงโบนัสทีมสีแดงยิงไปก่อนหายสอง หายสองเสียงมือยิ้มเลยแล้วปู่แฟงเข้ามาปุ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ กดผิดโหติดโล่เหมือนทั้งทีมเลยนะครับผมนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ทำไมตึงขนาดนี้ ทำไมตึงขนาดนี้ ทำไมตึงขนาดนี้ทำไมมันตึงขนาดนั้น โอ้โหโคตรได้เลย โหได้ยิงต่อแล้วครับนะ แล้วคราวนี้ร่วง โอเค ไปตีธรรมดาไปครับ โอ้ จับพระเด็กเขาบึ้มมา ติดโล่เหมือนทั้งทีมครับ โอ้โห เกลิวทีมฝั่งสีแดงเข้ามากระดำไป แล้วมานะครับปูแบงปูแบงขั้นตึงปูแบงหยุดไว้ก่อนเพียงเท่านี้ โอเคครับคลิปนี้ขอเพียงนี้ครับสวัสดีครับหยอกครับนะ หยอกเล่นเฉยๆนะนะ จึ๊กจัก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  ภาพสโลว์ครับภาพสโลว์ กดตีนไปก่อนหนึ่งที โอ้โห โคตรตึงเลยครับนะ เดี๋ยวนี้ฝั่งสีแดงเข้าไปปาดไปหนึ่งที่แล้วก็ ปาดอีกหนึ่งที่ โอ้โหโคตรตึงโดนช้อนมาโอ้โหเกือบตายหมดทีม อือหือ ผมผมรู้แล้วครับปู ปูแบงค์มี มีแค่หน้าที่ damage แล้วก็เออคีแอคครับโอเค อ่ะ หยอกนะครับ มา ผมมันสู้นานจริงครับทุกคน แล้วด้วงของเข้ามาตันเขาที่เบ้าหน้าเป็นคนหนึ่งที่ โอเค เดี๋ยวมาครับด้วงเขาตันไปที่เบ้าหน้าของด้วงนะครับนะเออด้วงฝั่งสีแดงตันไปที่เบ้าหน้าของด้วงฝั่งสีฟ้านะครับนะ โอ้แต่คราวนี้ปูแบงค์ลงไปนอนนะครับ ด้วง วี เอส วี เอส สามตัวก็คือปูแบงค์เจ้าพระเด็กแล้วก็เกลิวแล้วก็มีด้วงด้วยครับผมนะเกิดใหม่มากแล้วผมนะ ชิบหายแล้วครับผมนะ จะไหวหรือไม่จะไหวหรือไม่ จะไหวหรือไม่จะไหวหรือไม่ ด้วงตัวเดียวเวสสี่ตัวนะครับนะ ทุกคนคิดว่าไหวไหมครับทุกคนคิดว่าไหวไหมครับ เดี๋ยวทีมเขาก็ไม่กันนะเนี่ยอย่าเพิ่งทุบครับ ผมถามก่อนครับว่าไหวหรือเปล่านะผมนะ อ่ะ อ่ะ ทุกคนบอกว่าไหวครับเพราะว่าพ่อทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า ทีมสีแดงมันชนะนะถ้าคุณได้ดูไอ้ไอ้นั่นนะนะ อ่ะผมไปบอกเลยเริ่มเลย เดี๋ยวโอเคเริ่มมาทุบไปก่อนหนึ่งทีด้วงลงไปนอนแล้วจักรพรรดิก็บึ้มมาติดโล่โอ้โหด้วงยังมีโล่อยู่ครับนะ แล้วด้วงก็ยังตบไปอีกหนึ่งทีทำให้เด็กลงไปล่วงเลยครับนะลงไปล่วงเออลงลงไปด้านนั่นครับ นะแล้วปู่แฟงไม่มีอันติ อ๋อปู่ปู่แฟงไม่ใช้อันตินะครับนะ โอ้โห คราวนี้ปู่แบงค์ปู่แบงค์ ปู่แบงค์ต้องมาสู้กับด้วงตัวเดียวก็น่าจะรู้กันนะครับนะ ว่าใครคือจะชนะครับนะก็คือด้วงของเขาเอง แล้วมาดูหมัดนี้นะครับนะอย่าพึ่งนะครับผมนะ อันนี้อันนี้ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งดู damage นะไอ้จ๊กจ๊กนี่ ติดหลบหลีกครับทุกคน damage หนึ่งครับนะ ติดหลบหลีกมา แล้วพายุนรก ไม่ใช่สไตล์ข้างไปก่อนหนึ่งทีแล้วมันเหล็กวายุไปอีกหนึ่งที แล้วด้วงไป จับมาโหกดหยุดทำไมมีคนด่าแน่นอนครับนะ มีคนด่าผมแน่นอนครับกดหยุดทำไม โอเคแล้วสไตล์ข้างไปอีกหนึ่งที ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับนะ แล้วหมัดวายุใส่คนก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวด้วงเข้าไปซัดเบ้าหน้ามันหนึ่งทีติดโล่นะผมนะ มา แล้วสไตล์กัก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 หนึ่งคนหนึ่งที แล้วก็หมุนติ้วติ้วเหมือนที่บิวบางแคเป็นคนหนึ่งที เดี๋ยวมานะครับด้วงจะติดลบลิงไหมจะติดอันนี้หยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนนี่ผมผมหยุดไว้ก่อนครับนะ ให้ทุกคนได้มาแบบลุ้นๆอะไรแบบนี้นะ จะได้ลุ้นๆนะครับนะลุ้นๆนะแล้วต่อยไปหนึ่งที่ติดลบหลีกโอ้โห โอ้โหติดลบหลีกครับ แสดง มันท้อนไป แล้วหมุนมาครับโดนสะท้อนไป ท้อนไป บึ้มโหโดนสะท้อนตายครับผมนะโอ้โหชนะได้อย่างไรครับนะ โอ้โห ตึงจริงๆครับตึงจริงๆครับคนนี้ โอ้โห อย่างตึงฮะอย่างตึง อ่ะ ผมอยากอ่านให้มันแบบสิบนาทีเลย งั้นเราลองไป test รหัสนี้กันดูบ้างเลย test กับคนในกิวเลยนะนะ test กับคนในกิวนะผมนะ อ่ะการสู้ของเทิร์ฟ Top เซิร์ฟนะครับนะเออน่าใช่ Top เซิร์ฟแหละ ระวังนะ ถ้าผิดขออภัยด้วยครับนะ แล้วเรามาสู้กับใครดีครับนะ พลังผมเจ็ดแสนเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พลังพลังผมหนึ่งล้านครับนะ เรามาสู้กับ คุณนี้ไหมไม่ไม่ไม่เราแพ้ เราสู้กับคนที่เราชนะนะครับนะ โอเคพลังเก้าแสนใบอยู่นะครับนะ มามาดูกัน เปิดไปก่อนด้วยจักรพรรดิของผมนะครับผมผมเร็วเท่าแฟลชประกายแสงครับนะ บึ้มไปติดบวกขยี้สามตัว ฮัจเจ้าเจ้าอย่าเพิ่งดูครับอย่าเพิ่งดู damage เท่าไหร่ครับ damage ไป หนึ่งล้านสองแสนโคตรแรง อย่างแรงครับอย่างแรงคุณบอลโอ้โหโดนหน้ากาหวานสอยไปครับแถวนี้ จังทำมาตั้งผม ตึกไปหนึ่งที วัคซีนแม่ผม เจอ skill ใช่หนึ่งคนหนึ่งที่ไม่ติดเผาไหมแต่ไม่เป็นไร ด้วงเขามาต่อยติดติดโล่ครับติดโล่ โอ้โหทีมผมอย่างตึงอะ ก็น่าจะติดโล่ครับติดโล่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  โล่แตกไปแล้วครับ ด้วงผมเข้าไปสับเป้าหน้าโล่แตกไปเลยครับผมนะอย่างแรงอย่างตึง ชี้หน่อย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  ไม่ติดชี้แล้วนะไล่ฟันไปต่อสองแสนโอ้โหไล่ฟันสองแสนมันแรงอะแกวะ แรงมากเลยนะนะ ผม โอ้โห ก็คลิปนี้ก็ขอไปเท่านี้นะ มันน่าเป็นการต่อสู้ของ Top เซิร์ฟแหละ ไม่รู้เหมือนกันนะผมไปดูอันดับก่อน อันดับหนึ่งของผมเป็นใครอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งโอ้โหงั้นเราลองมาสู้กับอันดับหนึ่งดูก่อนนะ เรามาสู้ก่อน ลองมาสู้ก่อนนะครับนะ ชิงอันดับหนึ่งเขาเปิดไปก่อนนะครับนะ โอ้โห ชิงเร็วที่สุดในเอเชียใต้นะครับนะไม่ใช่ครับ จริงไม่ได้เร็วที่สุดในเอเชียใต้นะครับนะไม่รู้เหมือนกันว่าใครเออ แล้วเอเชียใต้มันคืออะไรผมพูดมั่วๆครับนะอย่าไปเชื่อผมนะครับนะไอ้ name คนหลอกลวงโอ้โห ไอ้ผมลืมดูเลยโหทีมผมจบอย่างไวนะครับผมนะ โห จบอย่างไวโอเคครับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับนะ สวัสดีครับ